นี้เป็นเวลาประมาณกี่ทุ่มครับ
ตอนนี้นะครับเวลา
สองทุ่มยี่สิบเจ็ด
สองทุ่มยี่สิบเจ็ดครับยัง ซี พี อาร์ ไม่ผ่าน หัวหน้า ยังไงดี ต้องตอบพรุ่งนี้ป่ะ
กลับ กลับแม่ของสู้
ต้องสู้
อ่า อี พี สามนี้ เพิ่มมาหนึ่งคนนะครับสองคนครับกับหัวหน้าครับ
ตอนนี้ตัวร้ายอยู่ข้างหลังเรานะฮะ
ดูตัวร้ายนะครับตัวร้ายตัวร้าย
อ้าวอ้าว
นี่นะครับตัว
ไม่สนใจอะไรเลยนะครับ
ตัวร้ายครับตัวร้าย
กลางวันหลับครับ พอถึงเวลาทำครับ หลับเหมือนกันครับนี่ก็จะหลับอีกแล้วครับผม
อีกนายก็วูบครับ วูบตก
เป็นไงบ้างสิงแคมป์ สภาพตอนนี้
สู้
ในในทำท่าสู้ไหมด้วย
บอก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 เจ๊ด้วยว่าคิดถึง
เอาเงียบกริบเงียบกริบ
บอกเจ๊หน่อยว่าคิดถึง
คิดถึง
คิดถึงใครครับ
คิดถึงมากๆเลย
คิดถึงใคร
คิดถึงใคร
ที่นอน
อ้าวไม่รู้นะ
ใช่ที่นอนเหรอ อ้าวไม่ใช่น้องเขาฟางเมื่อวานเหรอ
โอ้ย
แฮ่
ใครอ่ะ
น้องเขาฟางไงเมื่อวานที่คุยอะ
ออกเลยนะ
เสียงว่าอยู่แถวแถวทอง
เดี๋ยวเขาตัด
ทองอะไรครับ
ทองอิน
กลายเป็นลึกอีก ถูกไหม
ขณะนี้ขณะนี้เป็นเวลาตี ตีหนึ่งอ่ะเดี๋ยวขอดูเวลาหน่อยเที่ยงคืนสามสิบสามครับ เป็นไงบ้างครับ
ยังไม่ถอยครับแต่ก็ยังไม่ผ่าน บวมมาแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บมาก นี่เราเหลือกี่คน
มีน้องคิมมีผม ตะไคร่พี่หอม แค่นี้แหละมั้งของเราอ๋อไอ้เก่งอีกคนหนึ่ง
พี่เก๋ พี่เก๋
พี่เก๋อ่ะยังเหลืออีกประมาณแค่นี้ แต่ไม่ถอยครับ
สู้ไหมครับ สู้ไหม
หกโมงเช้าก็ยอม
เพื่อ เพื่อ เพื่อ
เพื่อกุศลครับผม จับมือ
คนผ่านแล้วทำไมมานั่งท่านี้ครับ
ให้กำลังใจครับให้กำลังใจ กำลังใจคือสิ่งสำคัญครับผม
ได้คะแนนเท่าไหร่ครับ
เก้าสิบครับ
ปั๊มไปกี่ครั้งครับ
สิบได้ครับ
ปั๊มกี่ครั้งกี่ร้อย
อ๋อสองร้อย สองร้อย มันได้สองร้อยยี่สิบเอ็ดครับแต่หักลบแล้วเหลือสองร้อยสิบเอ็ดครับผม
สู้ครับกุศลหนึ่งสี่ สองเริ่ม
พร้อมนะครับ ปั๊มเลยครับปั๊มเลย
ฟังเสียงเตือนนะ ยังไงครับพี่เก๋ยังไง เท่าไหร่เท่าไหร่
ของพี่เก๋แปดสิบสี่กับสองร้อยยี่สิบสามโอเค
นี่เรียกว่า
แกบนด้วยอะไรอ่ะบนยัง
เวลาที่นั่นที่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้บอกเขา เวลา ปล่อยน้ำหนักเท้าลงไป เนี่ยที่เท้าลงไปครับเนี่ยก็ลงไปสี่ห้าเซนแล้วเนาะอันนี้กลับคืนที่เดิมครับ นี่คือจุดเรียกว่าศูนย์ปล่อยน้ำหนักลงไปครับ นี่คือจุดที่เรียกว่าห้าถึงหกเซน เรียงตัวมาครับนี่คือเรียกอย่าอย่าลอยครับอย่าลอยนี่คือเรียกว่าแปด คืนมาจุดศูนย์กดไปครับ ขึ้นครับ อ่ะวันนี้พี่กดนะครับยาวครับ กดยาวเลย